สวัสดีค่ะมาดามเองนะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะมาดามนะคะได้ฤกษ์ในการที่จะเคลียร์ข้าวของของตัวเองนะคะหลังจากที่ย้ายบ้านมาของทุกอย่างก็ยังอยู่ในกล่องนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นฤกษ์ดีในการจะเคลียร์เสื้อผ้าเก่านะคะที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะเอาไปบริจาคนะคะแล้วก็จะใช้หลักการของโคมารินะคะก็คือนักจัดบ้านคนญี่ปุ่นนะคะที่เขาแบบดังๆอะเนาะที่เขาพูดถึงเรื่องกับการจัดบ้านนะคะ ว่าเวลาเราจะทิ้งของนะคะหรือว่าเราจะเก็บเลือกเก็บหรือเลือกทิ้งนะคะเราใช้หลักการ Spark Joy นะคะจะทำให้เราสามารถทิ้งของได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหลักการของโคมาริเนี่ยนะคะเขาให้เราพิจารณายังไงนะคะหลักการก็คือเขาให้เอาเอาของเสื้อผ้าเราเนี่ยนะคะมากองรวมกันเลยนะคะแล้วก็หยิบขึ้นมานะคะทีละตัวแล้วก็ดูความรู้สึกนั้นนะคะว่า เสื้อผ้าชุดนี้เราใส่จำเราใส่กี่ครั้งเราใส่แล้วรู้สึกยังไงเราเรามีเห็นแล้วอยากใส่ไหมเรามีความรู้สึกแบบยังไงกับกับเสื้อผ้าหรือว่าของชิ้นนี้นะคะอ่ะแล้วมาดามก็จะนำ เทคนิคนี้มามาใช้นะคะคือการ Spark Joy นะซึ่ง หลักการ Spark Joy เนี่ยนะคะมันไม่ใช่แค่พูดไม่ใช่แค่ช่วยในเรื่องการทิ้งของหรือเก็บของเท่านั้นนะคะมันช่วยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ จิตวิทยานะคะในการเลือกอะไรเข้ามาในชีวิตหรือการทิ้งอะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็นหรือมันไม่มีสาระหรือมันไม่ได้แบบมีความสำคัญนะคะเพื่อเคลียร์กับ ในเคลียร์ความรู้สึกนะคะรายล้อมเฉพาะสิ่งที่ดีนะคะสิ่งที่มีความสุขเท่านั้นนะคะแล้วข้าวของของเรานะคะก็จะน้อยลงโดยเฉพาะเสื้อผ้านะคะเราก็จะหมดปัญหาเกี่ยวกับการไม่มีอะไรจะใส่ ซึ่งผู้หญิงทุกคนก็เป็นเกือบจะเหมือนกันคือไม่มีเสื้อผ้าจะใส่นะคะก็ต้องไปหาซื้อเพิ่มขึ้นมาอีกทั้งจริงๆแล้วเรามีอะไรจะใส่นะคะแต่การที่เรามีของเยอะมันทำให้เราหาไม่เจอเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการเคลียร์ออกไปนะคะเหลือไว้เฉพาะอะไรที่ Spark Joy เท่านั้นนะคะนานๆทุกครั้งที่เราใส่นะคะเราก็จะรู้สึกดีมีความสุขรู้สึกดีกับตัวเองมันเข้ากับเรานะคะเดี๋ยววันนี้มาดามจะเริ่มเลยนะคะเริ่ม เลือกเลยนะคะว่าอันไหน Spark Joy นะคะอันไหนไม่ Spark ไม่ Spark Joy ก็จะเอาไปบริจาคให้กับมูลนิธินะคะเดี๋ยวเริ่มเริ่มเลยค่ะตั้งแต่อันแรกนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้อืม Spark Joy นะคะตัวนี้เก็บเนาะเก็บ อ่ะ ตัวนี้ ใส่แล้วพลิ้วมากตัวนี้นะคะใส่แล้วเหมือนเจ้าหญิง <laughs> อันนี้เก็บนะคะ อ่ะ อันนี้อืม อืมอืม มันใหญ่มันใหญ่ไปนิดนึงนะคะตัวนี้แล้วก็ ดูแบวไปอันนี้บริจาคนะคะ โอเค ชุดนี้นะคะ ชุดนี้คือแบบ สวยมาก spark joy สุดๆ ตัวนี้คือแบบ น่ารักมากๆเลยนะคะ เชื่อไหมคะว่าตัวเนี้ยซื้อแค่ตัวละสามร้อยบาทอะซื้อที่ ตลาดห้าแยกอุดรนะคะ คือแต่ว่าแบบ สวยมากใส่แล้วเข้ากับหุ่นตัวเองมากๆเลยค่ะตัวนี้ ต้องเก็บ ตัวนี้นะเพิ่งซื้อมาด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ผ้าทิ้งดีใส่แล้วก็ ดูหุ่นดีนะ ดูผอมดูแบบหุ่นดีอะค่ะ ดูทิ้งๆนะคะ แต่ว่าคอไม่เหมาะกับเรา เพราะว่าคอเราเป็นคนคอสั้นนะคะ เวลาใส่อะไรที่มันมีปกอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราดูแบบเฉยๆ <laughs> ดูเหมือนคนมายุคยุคเจ็ดสิบนะคะ ก็พลาดซื้อไปนะ อันนี้เพิ่งซื้อเองนะคะ ใส่แค่ครั้งเดียวเองอะ feeling ก็ดีอะแต่ใส่แล้วเราเหมือนคนยุคเจ็ดสิบ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะเอาไปบริจาคนะคะ อ่ะ กางเกงขาสั้นตัวนี้ กางเกงขาสั้นตัวนี้นะคะ อยู่กับมาดามมานานมากนะคะ อยู่มานานมากเลย แล้วก็ spark joy มากเลยตัวนี้นะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ใส่มาใส่กับอะไรก็สวย แล้วก็เป็นสีโปรดของมาดามนะคะ สีเขียวเนาะ แต่ เรียบร้อยแล้ว <laughs> เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวยังเหลือ นี่นี่นี่ยังเหลือ ยังเหลือ นี่ค่ะนี่นี่มีกางเกงยีนตัวนี้นะคะ ผ้าดีมาก ดีมากๆ แต่เอวต่ำไปนิดนึงนะคะ ก็เอวต่ำไปหน่อยเราไว้ใส่แล้วจะทำให้เราดูขาสั้นๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ บริจาคเนาะ ค่ะเทคนิคการทิ้งของนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราจะแบบไม่ต้องเสียดายนะคะ ว่าเอออุ๊ยแบบเสียดายของเนี่ยนะคะ ก็ให้รู้สึกว่าเราเนี่ยนะคะ ขอบคุณของสิ่งนั้นนะคะ อ่า แล้วก็ขอบคุณที่เขาได้ทำหน้าที่ของของสิ่งนั้นเป็นที่เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เราอ่าแล้วเราก็รู้สึกขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ เราเราจะทำให้เราแบบไม่ต้องคิดมากนะคะ ไม่ต้องเสียดายของที่เราจะทิ้งนะคะ ของเหล่านี้นะคะ ก็จะไปส่งต่อให้กับคนอื่นที่มีประโยชน์กับคนอื่นนะคะ ซึ่งมูลนิธินะคะ ที่มาดามจะเอาไปบริจาคเนี่ยนะคะ เป็นมูลนิธิไมล์นะคะ เป็นอ่าซึ่งเกี่ยวกับ mental health ก็คือเกี่ยวกับสุขภาพจิตนะคะ เขาก็จะเอาของไปขายค่ะ แล้วก็ส่งเงินไปให้มูลนิธิช่วยเหลือกับปัญหาสุขภาพจิตนะคะ ก็ก็จะทำให้เวลาที่เราทิ้งของนะคะ เคลียร์ของนะคะทำให้เรารู้สึกแบบ กล้าทิ้ง <laughs> กล้าทิ้งของมากขึ้นแบบว่าเออไม่ได้ทิ้งไปเฉยๆนะอะไรอย่างนี้นะคะ สิ่งพวกเหล่านี้เขามีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราก็จะได้ทิ้งแบบง่ายๆนะ แบบไม่ต้องเครียด <laughs> อันนี้ก็หวง อันนี้ก็หวงอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะมาดามก็ไปแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ